สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับหนุ่ยซ่า Channel วันนี้เราจะมาเติมหมึกเครื่องพิมพ์ Brother นะครับ เป็นรุ่น DCP-T520W ครับ เครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ โดย
สวัสดีครับ
น้องก๊อฟครับ ก่อนอื่นเติมสีไหนครับ สีดำครับ
สีดำ
รุ่นนี้น่าจะเติมก่อนก็ได้ ค่อยเสียบปลั๊กทีหลัง เติมให้ครบทุกสีก่อนครับ มีอยู่4สีทั้งหมด รุ่นนี้จะมี Wi-Fi นะครับ ที่520เติมง่ายครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเติมให้ครบทุกสีก่อนนะครับ จนเต็มแท้ง เต็มทุกสีเลย เดี๋ยวเรามาเติมเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าต้องทำยังไงต่อ
เชิญนะครับ
เนี่ยครับ เติมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เสียบปลั๊กเลยครับ นี่ครับ หน้าจอก็จะถาม ขึ้นประมาณนี้ หน้าจอจะถามว่าFull all tank Close in the cover ปิดฝาครับ เมื่อกี้เครื่องถามว่าหมึกเต็มแท้งหรือยังนะครับ ถ้าเต็มแล้วก็ให้เราปิดฝาเข้า รอสักครู่นะครับFull ink tank open the cover เปิดฝาออกครับ Close ink cover ถ้านี้ครับ ถ้าเติมหมึกเต็มแล้วเราก็ทำตามที่หน้าจอฟองเมื่อกี้ ก็ไล่ไปทีละตัวครับ กด yes เราเติมเต็มแล้วก็กด yes ขึ้น เขาจะถามทุกสีครับ สีสุดท้ายเป็น BK นะครับ รอประมาณ 4 นาที นะครับ รอไปก่อนนะครับ รอเครื่อง clean หมึกก่อน เดี๋ยว ตอนนี้เครื่องให้เราตั้งนะครับ ตั้งวันที่ โอเค 2022 เนาะ 2022 มัน เดือน 1 วันที่ 31 ใช่ไหม
ใช่
24กี่โมงครับตอนนี้
ตอนนี้ 15:50 ครับ 50
15:50นะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนการติดตั้งหมึกนะครับ ติดตั้งเครื่องใหม่แล้วครับ เอางี้ ก็เติมหมึก แล้วก็เสียบปลั๊ก set up ตั้งวันที่ตั้งเวลาให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวเครื่องเขาก็จะทำงานในการ cleaning นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีที่เขาเขียนไว้ทีแรก พอเขา cleaning เสร็จเครื่องก็จะขึ้นสถานะพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ตอนที่เครื่อง cleaning เสร็จหน้าตาจะขึ้นประมาณไหน รอสักครู่นะครับ พอเครื่องเขาทำงานเสร็จนะครับ cleaning เสร็จ เครื่องก็จะไปบอกให้เรา set paper นะครับ ก็คือเอากระดาษใส่น้องก๊อฟครับ เอากระดาษใส่ให้หน่อยครับ เปิด แล้วก็เลือกถาดให้เป็น A4 แล้วก็ใส่กระดาษเข้าไป ครับ แล้วก็ set paper นะครับ แล้วก็กด pass start กดตัวไหนก็ได้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการติดตั้งเครื่องพิมพ์ใหม่ สีก็ครบนะครับ สีดำก็ครบ วิธีการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตั้งเครื่องพิมพ์ Brother DCP-T520W เนี่ยครับ ขึ้นหน้าจอหลักแล้ว ก็คือเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่ยซ่า Channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ